สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวดีต่อใจกันอีกแล้วครับ ของสองพี่น้องสาวไทยอย่างเพียวอัจฉราพรคงยศกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเห็นโมเมนต์นี้แล้วก็ต้องปลื้มใจเช่นเดียวกับแอดมินอย่างแน่นอน บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราถือว่าเป็นน้องสาวแสนดีของพี่เพียวอัจฉราพรจริงๆครับ อย่างที่เราทราบกันเลยนะครับว่าเพียวกับบิ๋มก็ถือว่าเป็นอีกนักกีฬาที่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ไมตรีต่างๆ ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ โดยเฉพาะช่วงที่สองสาวของเราไปเล่นลีกตุรกีก็ได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันในลีกต่างประเทศในลีกตุรกีครั้งแรกของทั้งสองคนด้วย เพราะฉะนั้นเพียวกับบุ๋มบิ๋มก็ถือว่าเป็นคู่พี่น้องที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลยครับ แล้วคลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารัก หลังจากที่เพียวกับบิ๋มได้โผเข้ากอดกันอย่างอบอุ่นอย่างที่เราเห็นภาพไปก่อนหน้านี้แล้วแอดมินก็ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นดีต่อใจมากๆเลยดูจากภาพได้เลยครับ ในช่วงที่เพียวกับบุ๋มบิ๋มมีการอำลากัน เพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายออกจากสนาม ต้องเดินออกจากสนามเดินทางกลับสู่สโมสรของตัวเองหลังจากที่แข่งกันเสร็จ ก็มีความน่ารักเกิดขึ้นเมื่อบุ๋มบิ๋มได้มีการไหว้อำลาเพียวด้วยครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ดีต่อใจมากๆเลย น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราก็มีการไหว้ลาพี่เพียวด้วย เห็นแบบนี้แล้วแอดมินหัวใจพองโตมากๆเลยครับ กับความน่ารักของสองสาวของเราที่ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆเลยครับ